คนไทยนี่มือยังสั่นเลยผม ไม่นิ่งครับผม ก็เข้าเรื่องกันเลยนะผมอรุณสวัสดิ์กันวันที่2 เมษายนนะผม จัดใจกำลังทำครบเลยครับผม เดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะครบได้หรือไม่ได้วันนี้ ส่วนมากจะครบไม่ค่อยได้นะ มันก็จะติด ไปนี่เรื่องของพรานนะผมไป เดี๋ยวทำครบเสร็จเดี๋ยวไปเจอนี่รังผึ้งนะผมเจอพรานเจอตั้งแต่เมื่อเช้าตามตัวไปแล้วผมเมื่อเช้าไลฟ์สดอยู่ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวเจอที่ทิ้งที่ต้นผึ้งแล้วนะผม ก็ถึงแล้วนะผมนู้นผึ้งอยู่นะภูมินู้นเดี๋ยวต้องข้ามคลองไปนะผม มีสะพานให้ข้ามอยู่ตรงนู้นเดินมานะผม ไปเดี๋ยวไปดูที่กกครับ มองข้างนอกว่ามันสูงแต่ข้างในไม่รู้นะผม โอ้โหจอย ฮะ โอ้โห หลังอย่างกับฝาบ้านนะผม ก็ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมรบแล้วครับผม ฮะ ดิวินพอดี จันใจก็ดื่มแล้วผม ไปเดี๋ยวลุยเลยนะครับ ส่งอาจารย์จอยไป ตำนานนะผมอลังการงานสร้างอลังอ่ะใหญ่ครับผม เมตรกว่าแล้วนะจอยนะ สั่งลิงมาจากเขาหน่อนะผม ฮะ อะไรนะ อะไรนะ ไม่มีที่ ฮะ กิ่งยืดเลย ไปจอยก็ขึ้นงั้นขึ้นกิ่งบนน่ะ จุดครบเลยก็ได้ จุดครบแล้วดื่มใส่ไอ้โมงแล้ว ฮะ ไอ้โมงใส่ไหม ขึ้นได้ป่ะ ไหวไหมนี่ ไหวป่ะ ไม่ไหวเดี๋ยวน้องเอง ดูคนกำลังพึ่งแล้ว เดี๋ยวถ้าอาจารย์ก็ไม่ไหวเดี๋ยวต้องผัด ลมสวนนะครับผม โอ้โห คนไทยนี่มือยังสั่นเลยผม ไม่นิ่งครับผม โอ้โห
ถอยไปก่อนนะที่นี่อันตรายมากนะ เห็ดป่าราบเลยเห็ดกันป่าราบ เราเล่นมันวิ่งกันป่าราบต้องอย่างนี้สิ
แล้วก็ ตอนนี้ก็บาดเจ็บกันมาพอสมควรนะ <laughs> ยังยิ้มได้แล้ววันนี้ไม่รอแล้วผมยับเลย <laughs> นี่ครับ ไอ้ที่ตัดหลัง ไอ้ตรงนี้ทิ้งไปก็เป็นกองนะผมหลังในเบลอเลยครับผมอย่างกับฝาบ้านนะฮะ ใหญ่นะผมกระแป่งไม่พอครับล้นกระแป่งฮะ นี่อีกตัวนี้อยู่นานไม่ได้ผมเจ็บ ไม่ว่ากันนะผมต้องรูดมาของงานนี้ <laughs> มีดหล่น <laughs> นี่
ไม่ติด
ดูหมอดูหมอดูหมอ <laughs> หมอนี่เต็มหน้าทีมงานหน้าเปิดด้วยผมวันนี้ รับไปเท่าไหร่
เป็น10นะมั้ง
น่าจะ10นะผมเนี่ยที่หน้านะผมตอนนี้ยังรออยู่เดี๋ยวอีกสักพักก็รู้เรื่องเดี๋ยวให้ดูหน้าพานตอนนี้ไปก่อนเลยผมเนี่ยทีมงานหน้าเปิดด้วยผม โอ้โหบังเขาให้อ่ะ2 ตัวซ้อน ใครต่อยผมเนี่ย ที่มือนี่พลุนหมดนะผม ธรรมชาตินะผมบาดแผลนักรบ เข้าเยื่อพอดีนะผมพูดมากไปหน่อย ไปเดี๋ยวล่ำลานะผม น้ำผึ้งมีขายนะผมแท้กว่านี้ไม่มีแล้วครับผมนี่ เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวจะถ่ายหน้าพี่จอยให้ดู <laughs> วันนี้ไม่หล่อเท่าเจอเลยเนี่ย <laughs> ธรรมชาตินะผมไปแล้วสวัสดีครับ เดี๋ยวไปรักษาแผลก่อนหายารักษาก่อน